เพลงดีมากเลย
ท่านผู้โดยสารครับยินดีต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานขอนแก่น เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ 8 นาฬิกา อุณหภูมิภายนอก 22 องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า และใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยครับ ในนามของสายการบิน Thai vietjet ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ได้เดินทางกับเราเที่ยวบินนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับใหม่ในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อออกจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานต้อนรับภาคพื้นของเราได้ครับ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับภาคพื้นครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ vietjetair.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 020891909 ขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, welcome to Khon Kaen Airport. The local time is 8 a.m. and the outside temperature is around 22 degrees Celsius. For your safety, please remain seated and keep your seatbelt fastened. You cannot use the mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited during this evacuation, including e-cigarette and vaporizer. Use caution when opening the overhead bin. Before leaving the aircraft, please ensure you have all your personal belongings with you.
For more information about our scheduled destinations, latest promotions, booking and purchasing tickets, please visit website vietjetair.com or contact our call center 020891909. Thank you and see you again on board Thai Vietjet Air flight.